ไม่ผิด
เหนื่อย นี่เห็นทุกคนแล้วนะ
แล้วทำไมเนี่ยผอจะประชุม
อันนี้ห้องป .6 นะ แต่เราป .5 อยากมายุ่ง
เนี่ย
ก่อนประชุมสิ
ผล
ก่อนประชุมลูก
เดี๋ยวไปบอกให้ไหม ตัดตรงนี้ได้ไหม บอกให้ไหม
ถ้าไม่พอถึงประชุมเร็ว
บอกบอกบอกครูรักว่าครูรักช่วยบอกหน่อยตอนนี้กล้องครูถ่ายรูปอยู่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลูก
ว้าวครู
จะให้บอกคุณละบ้าง
ครู
ครู
หืม
นู่น
คะ
เอ้าอีลูก
จะให้บอกคุณละว่าอะไรดีคะ เดี๋ยวหนูไปบอกให้
บอกว่าครูรักขากล้องครูนี้เออกล้องครูนี้พวกพี่ๆเขาเอามาถ่ายรูปไปแล้วอ่ะ
ช่วยบอกให้หน่อย
อ่ะหนูถ่ายวิดีโอเก็บความทรงจำจริงๆนะ
ไม่
เดี๋ยวหนูซูมให้ให้เขาเห็นหนูนาก่อน
เห็นหน้าพี่ไปแล้ว คอเงินแน่คอเงินแน่
อืมเหรอ
ดูนะดูนะนี่นี่นี่
ฉันว่าวันนี้ได้เอาไปลง story แน่เลยอ่ะ
เอาแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่มือเราประดม
กล้องครูสวยแม้ครูจะหน้าสดแต่ครูก็สวยเหมือนเดิม
อยากให้
อืมคือสวยทุกวันสวยตลอดเวลา
มันขมเหรอหรือว่ายังไง
จึงจึงจึงของอายนี่แหละค่ะจึงจึงค่ะ
กินไหมกินไหมพี่บายกินไหม กินไหมกินไหม
เปรี้ยวไหม
อืม
เดี๋ยวมา
มันคือลูกอะไรนะ
มันคือตันตันมะนาวมะม่วงหามะนาว
นี่นะคะทุกคนเราจะรีวิวมะม่วง
เอาเลย
อ่าลูกนี้คือลูก
มะม่วงหาวมะนาวโห
ที่รักแล้วครูก็กินเลย
มะม่วงหาวมะนาวแบบนี้ไม่เอาอ่ะเปรี้ยวไหมอ่ะ
ชิมดู
เปรี้ยวกี่โมงมา ฉันจะลองกินมา
ชิม ชิมชิม
อุ๊ยพี่ปายกัดแล้วทุเรศมาเอาทันที่พี่ปายไม่กัดอะ
ค่ะมัน ทำไมครูเป็นไร
เปรี้ยวกี่โมงดู
ครูเป็นอะไร
ที่ทำเนี่ยดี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 
ควาน
ดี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 
นี่ของไหว้ครูแต่ละอย่าง
อร่อยไหม
เมื่อวานก็นู่นเอามานู่น เมื่อวานอะไรนะที่ไหว้ครูเมื่อวานอ่ะ
ควาย
ควาย เมื่อวานไหว้ควายกับครู
อืมเมื่อวานตัวนี้
เห็นทุกคนไหม
อืมเนี่ยสื่อถึงความอะไรลูกนี่สื่อถึงความอะไร ความฉลาดเฉลียวอืมและมีคุณค่า อื
ครูกินให้หมด
ม
หนูคนถ่ายค่ะตากล้อง
มะม่วงหาวมะนาวโหสื่อถึงความ
เปรี้ยว เปรี้ยวอร่อยกินกินให้มันเร็วกิน
อ่า เพราะครูเป็นคนที่แบบเปรี้ยว ไม่ใช่ส้มใช่ไหม
ครูครู
ส้มแล้วก็เปรี้ยวไม่ใช่กลิ่น
เปรี้ยวเปรี้ยวหมายความว่า
ไม่ใช่กลิ่นนะ
ไม่ไม่ไม่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหมายความว่าไม่อาบน้ำเหรอครู
อืมสื่อถึงความแซ่บอ
story วันนี้เต็ม
ืมแซ่บของครู
อร่อยไหม ดึงออกมาได้แล้ว
อืมอืม
เห็นหน้าครูแล้ว
โอ้โห
สะใจ
อืม
ครูแล้วครูจะกินเปล่าๆทำไมอ่ะ
เออ
เออ เออ แล้วคุณจะกินมาบอกทำไม เออ
อืมครับ
สวัสดีนะคะก่อน
น่ารักมาก ตัวนี้ครูเพิ่งรู้ว่ามันคือของครู
ฮะ
อืมนั่งด้วยกันเลยแล้วกัน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบภาพรวมว่าตอนนี้มีคนทั้งหมดกี่คน เอ้ย ไม่เห็นครูอ่ะ
ไออีแมอิง
หนึ่งสอง
อ่ะมีน้องด้วย
โอเค
ฉันไม่.